ค่ะ อากาศหนาวมาแล้ว ก็ต้องเก็บผักแพว บ้านพี่คนไทยที่เดินป่าด้วยกัน พี่เขาไม่กินผักแพว ไม่กินผักแพว แต่ปลูกผักแพวได้งามมาก พี่เขาบอกว่าให้เก็บไปเยอะๆ เก็บผักแพวแล้วนึกถึง จำได้แม่ทำซุปหน่อไม้ดอง เฮ็ดซุปหน่อไม้ส้มให้กิน แม่เฮ็ดให้กินแซ่บแซ่บค่ะ เคยเอาไปปลูก แช่น้ำใส่ในขวดไว้ค่ะ มันก็งามอยู่เด้ล่ะ อาทิตย์แรกอะ หลังจากนั้นใบมันจะเป็นกรอบ เป็นกรอบคือจั่งเอาไปทอดกรอบเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ตาย ประมาณเนี่ยค่ะ อยู่ร้านจีนขายประมาณเนี่ย นี่แหละค่ะ เหรียญ 99 เซนต์ แบบนี้ก็น่าจะปลูกได้นะ แต่ว่ามันบ่ เอาไปปลูกแล้วมันตาย เคยปลูกผักแพวได้งามงาม ปลูกข้างนอกสนามแบบเนี้ยค่ะ อยู่นอกเมือง เมืองแรกที่มาอยู่ มันจะเป็นบ้านแล้วมีสวนนำ ปลูกผักแพวไว้มันลามหลายหลาย แล้วก็ปล่อยให้มันลามไปจั่งซั้นล่ะ จักจะเอาไปให้ผู้ใด ค่ะ พอช่วงหน้าหนาว กะเด็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ เอามาปลูกใส่กระถาง กะงามอยู่นะ งาม แล้วก็เอาไปฝากน้องคนไทยคนหนึ่ง เพิ่นเป็นผู้ชาย เพิ่นเอาแช่ใส่ในขวดน้ำเนี่ยค่ะ ขวดน้ำดื่มธรรมดาเนี่ย แล้ววางไว้ข้างหน้าต่าง ผักแพวก็ออกฮาก อากลากอยู่เต็มขวดเลย นี่ เก็บหม่องนี่ เก็บไปเลย จะได้แตกอีก ผักแพวบ่มีความแซ่บดอกค่ะ แต่ว่ากลิ่นผักแพวอะ เป็นกลิ่นที่เฮ็ดกระตุ้นให้อยากข้าว นี่ เก็บไปหลายๆ อันนี้ก็บ่ฮู้ว่า เดี๋ยวเก็บแล้ว ถึงจะถามพี่เขาว่า ปีกายเนี่ยเอาผักแพวเข้าในกรีนเฮาส์ เพิ่นเป็นกรีนเฮาส์น้อยๆ ค่ะ ว่าผักแพวรอดบ่ ก็คือจะแม่นผักแพวกระถางนี่ล่ะค่ะ เก็บไปเลย เพราะว่ามีไผกิน พี่คนไทยคนอื่นเพิ่นก็มีผักแพว เพิ่นเคยเอาผักแพวใส่ไปใน เพิ่นแช่ไว้ในขวดน้ำ แล้วมันก็งามงาม เพิ่นเอาให้ เอาไปปลูก มันงามอยู่สองสาม ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันงาม หลังจากนั้นใบมันก็จะเป็นกรอบๆ คือจั่งใบ เนี่ยค่ะ ไปเท่านี้ล่ะ ก็บ่ฮู้ว่าเอาไปแค่นี้ก็บ่ฮู้ว่าจะได้ใส่หยังกินบ่บุ เนี่ย อยู่หม่องหั้นอีก ตรงหั้นเขาไปเก็บบ่ได้ เพราะว่ามันมีเครื่องที่จะเฮ็ดน้ำใส่ในกรีนเฮาส์เพิ่นนี่ล่ะค่ะ เอาไปเท่านี้ล่ะ ขอบคุณหลายๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ